ไม่เป็นไรเพราะว่าน้องนี่เขาชุดเดิมกับเราอยู่แล้วเข้ามาเรา
ครับอาจารย์
เราไปดูของสน
เดี๋ยวแป๊บนึงอาจารย์
แต่ว่าก็อยู่ในโปรแกรมเดียวกัน ได้
จากการจับกุมครั้งนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเป็นความร่วมมือระหว่างฝ่ายของทหารนะครับ จากม.1,300นะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายสืบสวน ซึ่ง มีความใส่ใจในเรื่องของการด้านการปราบปรามเรื่องยาเสพติดตามนโยบายของคสช.นะครับ ทำให้เราสามารถจับกุมผู้ค้ารายนี้ได้นะครับ
ของกลาง
ใช่ครับ ของทาง เดลินิวครับ พี่โคตรมา
อันนี้4จิกนะครับ
นี่ทำอะไร
เป็นยามอยู่ครับ
พอป่วยก็เลยออก
ครับ
แล้วก็
พอเขาเปลี่ยนยามใหม่เป็นยามชุดใหม่มาผมก็เลยออก
บอกเรื่องเพิ่งออกจากคุกมาแล้วกี่ปีแล้ว
ปีละ
ออกจากคุกปี 48